เจอได้ทุกสถานการณ์นะครับ วันนี้มาดูการชิปแบบพัตต์ด้วย sand wedge ครับ อยู่บนเนินพื้นที่น้อยจะเล่นยังไงไปดูกันครับ ซ้อมที่ไหนก็ได้นะครับ นี่เป็นสนามในหมู่บ้าน ขอบฟินมาหาลูกประมาณ หก ฟุตนะครับ จากฟินมาถึงธงเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง ห้า ฟุตนะครับในกติกา วันนี้ใช้ ห้าสิบสอง นะครับ เรา ห้าสิบสอง เท่ากับ sand wedge ซึ่งปกติเราก็จะเล่นแบบนี้นะครับ ในการชิปทั่วไปก็จะวางใบเหล็กนะครับ นี่แหละครับ ตรงท้องเหล็กเนี่ยสัมผัสนะหมายเลขสี่สัมผัสกับขอบ แต่วันนี้เราจะเล่นแบบคล้ายๆกับเป็นการพัตต์โดยใช้ตำแหน่งหัวของ sand นะครับ หมายเลขสองประมาณนี้ครับในการเล่นนี่นะครับตะแคงขึ้นทำเหมือนพัตต์เลยครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้การโดนลูกตรงนี้นะครับ ลูกจะตกแล้วหยุด หรือว่าลูกจะตกแล้ววิ่งน้อยสุดนะครับ สวิงลงไปก่อนนะครับ แต่เราก็เดินเข้ามานะ ลูกก็ยังตำแหน่งลูกยังอยู่บนเท้าขวานะครับนะครับ ระยะประมาณนี้เนี่ยทำให้หยุดได้ยังไงครับนี่เป็นสถานการณ์สมมุตินะครับ ก็ทำเหมือนพัตต์ครับ จับเหมือนพัตต์เลย แต่ว่าเราก็จะกระดกที่ปลายไม้นะครับนี่นะครับ ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ โดยปกติเนี่ยระยะห่างเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้นะฮะถ้าลูกลงเนินแบบนี้เล่นไม่ได้นะครับ ต้องกระดกปลายไม้นะทำเหมือนพัตต์เลยครับ ใช้ sand นี่แหละพัตต์นะครับ ดูเนี่ยศีรษะนิ่งๆนะครับทำเหมือนพัตต์เลยปุ๊บเนี่ยฮะจะตก ซึ่งตรงนี้ท่านต้องซ้อมนะครับกะน้ำหนักให้ไหลเท่าไหร่อยู่ที่ความลาดเอียง แล้วก็กรีนในวันนั้นนะครับ คือลูกสั้นเนี่ยไม่มีทางลัดนะต้องซ้อมอย่างเดียว ลองอีกทีครับทำเหมือนพัตต์เลยครับ กระดกให้อยู่ปลายไม้ปลายเหล็กของเรานะครับครับทำเหมือนพัตต์เลย สวิงผ่านไป ลูกจะกระโดดไปแบบนี้ฮะเบาๆ แล้วก็ตกจุดวิ่งนะฮะลูกไปอยู่บริเวณก้อนอิฐตรงนั้นที่ mark ไว้ ท่านต้องซ้อมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ไม่มีทางลัดต้องซ้อม ใช้สถานการณ์ที่ไหนก็ได้ ถ้าเป็นกรีนซ้อมพัตต์ซ้อมชิปที่มีเนินมีโหนกแบบนี้สุดยอดเลยลองทำดูนะครับ เพราะว่าเราไปเล่นในสถานการณ์จริง เจอทุกอย่างเจอทุกปัญหาเราจะเล่นได้อย่างมีความสุขครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จาก GolfGuru ขอบคุณครับ